เพชรพารวยสวัสดี เช้าวันศุกร์ ที่เจ็ด กรกฎาคมสองห้าหกหกก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย เมื่อวันพุธเซียนหนองคายหลุดบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลาย เลขวิ่งรูดกับบ่เข้าจับคู่กับบ่เข้า เอาเลขก็มีเข้าไม่หลุดเป็นของธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาตามกันต่อ วัน วันศุกร์ที่เจ็ด เมื่อแรงเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อแรงสองทุ่มครึ่ง เจ็ด หก หก วันศุกร์ที่เจ็ด กรกฎาคมสองห้าหกหกลาวพัฒนา เซียนหนองคาย ส่วนเลขติดเลขวินบนล่างบนล่างเลขติดเลขวินบนล่าง โอ้ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ส่วนเลขติดเลขวินบนล่าง สอง สาม สี่ เลขประกบแปดโอ้ เก้า ศูนย์ บน ล่าง วิ่ง บนล่างวิ่งลูด สาม เก้า บนล่างวิ่งลูดสามกับเก้า เน้นที่เก้า
แม่ก็กินกินกับอาละ พลังงานเลย
จับคู่บนล่าง
มาเขาก็มา
จับคู่บนล่าง
สวัสดีค่ะ บอกเขาซื้อมาแล้วบ่เข้าไป เอาขายอะไรนะ
สี่แปด
กระเป๋าหนู ไม่มีใคร
สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามแปด
เอ้า
สามเก้า
อะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โห พี่บ้า อืม
สามศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ เก้าคู่เก้าหางเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะ ส่วนตัวเน้นเน้นติดเก้า ตัวเน้นเด้อพี่น้อง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม โอ้ อันนี้มีสื่อมีเสียง พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมลาวพัฒนา เซียนหนองคายวันศุกร์ที่เจ็ด กรกฎาคมสองห้าหกหกมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง ส่วนเลขติดเลขวิน บนล่าง สอง สาม สี่เลขประกบกับแปด เก้า ศูนย์ บนล่างวิ่งรูดสามกับเก้าเน้นที่เก้า ส่วนจับคู่กับสี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ ส่วนเลขวิ่งลูดเน้นที่เก้า ตัวเน้นจับคู่กับสี่ เก้า สาม เก้า สอง เก้าเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนาเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งนะพี่น้องเนาะเอาขอบบุญขอบคุณ เซียน หนองคายหลายๆพี่น้องที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งขอให้โชคดีขอให้ ขอให้รวยขอให้เฮงปังปังสู้ผู้สู้คน ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
เอา